ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการธรรมะสนทนามาพบท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการของเราจะชวนท่านผู้ชมไปกราบพระดีไปฟังหลักธรรมที่ดีและหาหนังสือธรรมะที่ดีอ่านกันนะครับ วันนี้เราจะไปกราบพระดีท่านอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่วัดป่าสุนันทวนารามที่ไซโยกนะครับท่านคเวสโกท่านเป็นพระชาวญี่ปุ่นนะครับที่มาบวชอยู่เมืองไทยหลายสิบปีกับท่านอาจารย์ชาและตอนนี้ท่านก็ไปอยู่ที่วัดป่าสุนันทวนารามนะครับ เราจะไปฟังท่านคเวสโกท่านพูดให้ฟังนะครับว่าการที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีลมหายใจเป็นกัลยาณมิตรนั้นเป็นอย่างไรครับ
คือธรรมะเนี่ยก็เราพูดไปนี่ก็เหมือนกว้างๆนะ แต่เราอยากจะให้มันสรุปเนี่ยก็พยายามเจริญอานาปานสติมันก็ดีนะ เพราะว่าอยู่ในอานาปานสติก็ธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นั่นตั้งแต่สติปัฏฐานสี่ก็ดีนี่โพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคแปดนี่ ทุกอย่างก็อยู่ที่นั่นนี่ ขอให้ทำเนี่ยจับลมบ่อยๆหรือว่า พยายามอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะเมื่อเกิดอารมณ์นี่ก็รีบมา ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ก็เรียกว่าเป็นศีล นะเป็นศีล ไม่ให้พอคิดไปตามความตามอำเภอใจ อันนี้ก็สร้างสร้างปัญหา ถ้าเราสามารถรักษาใจได้อยู่ใน อาการปกติหรือว่าสงบ ในทุกอิริยาบถหรือว่าอยู่ทุกในสถานการณ์ เรียกว่า กำหนดรู้หายใจ อยู่ในลักษณะศีลเป็นปกติ เมื่อเรากำหนดรู้หายใจนะกำหนดรู้หายใจจนรู้ต่อเนื่องกันได้นะหายใจเข้าหายใจออกรู้ต่อเนื่องกันได้จริงๆเนี่ยก็เป็นเกิดเป็นสมาธินะ เมื่อเป็นจิตเป็นสมาธิแล้วก็จิตเราเนี่ยมีความสุข จิตเรานี่มีมีความสุขแล้วก็เหมือนเหมือนจิตเราเป็นเทวดานะ ถ้ามีอย่างนี้เราก็มองเห็นธรรมชาติก็ดีบุคคลก็ดีในทุกอย่างก็ไม่เหมือนเก่า นะเพราะใจเราดี ใจเรามีความสุขนะ แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างก็มิตรกับเรานี่ เลย ถ้าเราพูดถึงพูดย้อนกลับไปเราพยายามระลึกถึงหายใจเข้าหายใจออก เป็นสิ่งคือว่าเอาลมหายใจเป็นกัลยาณมิตรนะ ถ้ามีปัญหาอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเราก็รีบ เข้ามาหาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ เป็นกัลยาณมิตร อย่างดีนะ อยู่ตลอด ถ้ามีอย่างนี้บ่อยๆจน จิตมีความพอใจเป็นเกิดเป็นสมาธิเนี่ยก็กัลยาณมิตรกลายเป็นเทวดาแล้วเนี่ยใจเราเทวดาใจเรามีความสุขเนี่ยก็ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ธรรมชาตินี่ต้นไม้ก็เป็นมิตรกับเราหรือบุคคลต่างๆที่เราเคยบ่นนะ ก็ก็ไม่มีปัญหาเนี่ย ทีนี้เมื่อเราฝึกเนี่ยเจริญอานาปานสติจน เมื่อจิตเป็นสมาธิเนี่ยก็ลักษณะอย่างนั้นนะ เกิดเจริญอานาปานสติจนเจริญสติปัฏฐานสี่ให้สมบูรณ์หรือว่าเห็นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใน สภาวธรรมต่างๆเนี่ยก็คล้ายกับว่า ลมหายใจเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ที่เราพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิที่เราเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะของเรา คือ เราอยู่เจริญอานาปานสตินี้ตั้งแต่ขั้นขั้นขั้นไป เลยเมื่อสรุปแล้วก็ลมหายใจเป็นกัลยาณมิตรก็ได้เป็นเทวดาก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้นะทุกอย่างก็อยู่ที่ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก
แต่คนกรุงเทพค่อนข้างจะเครียดกันมากนะครับ
ก็ใช่ใช่ เลยอยากจะให้นี่ ให้ทุกคนนี่สนใจ อานาปานสติที่พระพุทธเจ้าว่าการเจริญอานาปานสติมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ก็เพราะอย่างนี้ อย่างน้อยก็เป็นกัลยาณมิตรได้ทำใจสงบได้ถ้าเราทำดีแล้วก็เป็นเทวดาแล้วนี่
ทำไมให้เพื่อนเพื่อนอย่างอื่นพึ่งพึ่งไม่ค่อยได้เหมือนเหมือนกับลมหายใจของตัวเองเลยครับท่าน
ใจเรามีความสุข ใช่สิ
ท่าน <laughs> ถึงบอกเป็นกัลยาณมิตร
ใช่กัลยาณมิตรมีหน้าที่ชี้แนะ ละอกุศลนะ
ครับ
ทีนี้เมื่อเราใจหงุดหงิด ความรู้สึกน้อยใจเสียใจความรู้สึกอิจฉาอะไรนี่ปุ๊บมาหา ลมหายใจคือเราละอกุศลเนี่ย เป็นเป็นทุกข์เพราะคิดผิด คิดผิดแล้วก็ตัดได้แล้วอยู่กับลมหายใจนี่ก็เป็นเป็นศีล เกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญาเข้าอริยมรรคแปดนี่ศีลสมาธิปัญญานี่ก็ เลยสนับสนุนกันเนี่ยจะพยายามสนับสนุนเจริญอานาปานสตินะ
ท่านผู้ชมครับในช่วงต่อไปนี้เราจะไปคุยกับท่านอาจารย์คุณรัญจวนอินทรกำแหงกันนะครับที่สวนโมกขพลารามอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปถามท่านอาจารย์คุณรัญจวนว่าเวลาเรามาอยู่วัดนี่ครับรู้สึกว่ามีความสงบดีนะครับแต่ว่ากลับไปอยู่บ้านทำไมความสงบมันลดน้อยลงไปเป็นเพราะอะไร เราถึงจะสามารถอยู่กับความสงบได้ตลอดไปนะครับ
กลับไปถึง
ปฏิบัติสม่ำเสมอ
กลับไปถึงบ้านแล้วก็
นี่ก็พอ
วุ่นวายเหมือนเดิม
ก็พออยู่วัดเรียกว่ามาวัดมาฝึกปฏิบัติธรรม ก็ตั้งอกตั้งใจ
ครับ
พอออกจากวัดก็ทิ้งไว้ตรงหน้าประตูวัด แล้วจะไปหวังว่ามันจะสงบได้ไงล่ะ และการมาฝึกปฏิบัติแค่สองวันสามวันเจ็ดวัน
อือฮึ
มันยังไม่ฝังรากเลย เหมือนกับเราปลูกต้นไม้เอาไปจ่อไปกระดินจ่อมเอาไว้แค่นั้น
อืม อืม
แล้วก็ทิ้งไม่ได้มารดน้ำพรวนดินมัน มันก็ไม่เจริญเติบโตงอกงาม
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้สม่ำเสมอติดต่อกันทุกเวลานาที อย่าแก้ตัวว่าไม่มีเวลา
ครับ
เพราะว่าตราบใดที่ยังหายใจอยู่ เมื่อใช้อานาปานสติจะต้องสามารถปฏิบัติธรรมได้ทุกขณะ
ครับ เรียกว่าต้องปฏิบัติทุกขณะ
ใช่
คราวนี้โดยสภาพการสมมติไปอย่างกลับกลับไปกรุงเทพเนี่ยนะครับสภาพการทำงานมันก็ชีวิตมันก็วุ่นวายอุตลุดวุ่นวายทั้งหมดนี่นะครับ ตรงไหนฮะเวลาที่ว่าว่าจะปฏิบัติให้มันดูแล้วสงบเหมือนกับอยู่ในวัดอย่างนี้นะฮะ
แล้วไม่คิดหรือ
ครับ
ว่ายิ่งวุ่นวายเท่าไหร่แล้วยิ่งต้องการธรรมะ ทำไมไม่ย้อนกลับมาคิดอย่างนี้บ้าง
คิดนะฮะท่านอาจารย์ฮะแต่ว่ามันมันไม่มันไม่ไม่เงียบไม่วิเวกอย่างนี้นะฮะ มันพลุกพล่าน
ก็นี่เข้าใจผิด
ครับฮะ
ว่าการปฏิบัติธรรมะจะต้องปฏิบัติที่วัด ใครบอก
ฮะ
มาอาจจะมาเรียนรู้ที่วัด มาเรียนรู้วิธีการ มาหาคำสอนที่ถูกต้อง แล้วก็มาทดลองปฏิบัติพอให้รู้วิธีทำ และเสร็จแล้วก็เป็นต้นทุนสำหรับที่จะไปฝึกปฏิบัติต่อที่บ้าน
ครับ
คนที่กำลังอยู่ในความวุ่นวายสับสนเต็มไปด้วยเวทนาที่เข้าครอบงำจิตเนี่ย จงรู้เถิดว่ากำลังเป็นโรคร้าย
ครับ
โรคอะไรที่ร้ายที่สุดเวลานี้อ่ะ
อืม
นั่นแหละคือไอ้นั่นแหละ โรคเอดส์นี่แหละ
ครับ
สะสมมันเอาไว้โดยไม่รู้ตัว แต่พอบอกว่านี่เป็นโรคเอดส์ ในร่างกายอะนะมีเชื้อเอดส์แล้ว
อืม
แหมตกใจ
หมดเรื่อง หมดเรื่องหมด
ตายแล้ว แต่ว่าทีนี้ไอ้โรคเอดส์ในใจที่เกิดขึ้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่สนใจ
ครับ
แล้วผลที่สุดก็ต้องตายถูกมันกัดกินทีละน้อยละน้อย แล้วทำไมถึงไม่รักษาล่ะ ทำไมไม่นึกย้อนถามตัวเองอย่างนี้บ้าง ก็ธรรมะมีอยู่ บอกอยู่ มีวิธีอยู่ เพียงแต่ว่าต้องทำเอง จะให้มาหมอฉีดยาไม่ได้ เราต้องฉีดยาตัวเราเอง
คือกรุงเทพส่วนใหญ่ก็เวลามีปัญหาอะไรก็ไปหาจิตแพทย์กันนะฮะ
เชื่อไหมว่าจิตแพทย์ยังมาหาธรรมะเลย
<chuckles>
เชื่อเปล่า แล้วนี่เป็นความจริง
ครับฮะ
เวลาที่เราจัดการอบรม
ครับ
ฝรั่งโดยเฉพาะเนี่ย มีจิตแพทย์มาเยอะแยะเลย แล้วก็จิตแพทย์อย่างชนิดตัวใหญ่ๆ คลินิกใหญ่ๆ เขามาอวดว่าคลินิกของเขาเนี่ยมีผู้ที่ทำงานอยู่ในคลินิกเขาเนี่ยตั้ง สี่สิบ คน แต่จะเป็นจิตแพทย์ทั้งหมดหรือเปล่าเราไม่ได้ซัก ก็คงจะมีเจ้าหน้าที่ด้วยหมอด้วยพยาบาลด้วย ขนาดนั้นแหละจิตแพทย์อย่างนั้นน่ะยังต้องมาหาธรรมะบินมาเพื่อมาหาธรรมะ
ครับ
มหาธรรมะก็มาเพื่อฝึกปฏิบัติสมาธิ ก็แสดงว่า จิตแพทย์เองก็รักษาผู้อื่น แต่ว่ารักษาในด้านทางกาย
ครับ
คำว่าใจในที่นี้ก็รักษาใจที่เป็นส่วนหนึ่งของกาย
ครับ
แต่ทว่าไม่ได้รักษาไอ้ที่เป็นสาเหตุหรือเป็นรากเหง้าของความทุกข์ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นธรรมะนี่แหละที่จะบอกโดยตรงว่าความทุกข์คืออะไร และสาเหตุมันมาจากไหน และจะแก้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ท่านจึงทรงเป็นแพทย์ที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ยิ่งกว่าแพทย์ใดๆในโลก
ครับ
เพราะว่าคำแนะนำคำสอนของพระองค์นั้น สามารถรักษาโรคได้หยุดชะงัก ชะงัดที่สุด แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรารักษาใจเอาไว้ได้อย่างเดียว ชีวิตประกอบด้วยกายใจ อะไรคือหลักของชีวิตล่ะ
ใจเลยครับ
ก็ใจคือหลักของชีวิต ไอ้กายนี่มันเป็นแต่เพียงเครื่องมือ ของใจที่จะสั่งให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องรักษาใจให้มั่นคง ให้เข้มแข็ง แล้วก็ให้เป็นใจที่พร้อมด้วยสติสมาธิปัญญา มันถึงจะเป็นหลักของชีวิตได้ แล้วมันก็จะควบคุมกายนี่แหละ ให้กระทำอะไรอะไรที่ถูกต้อง
ถ้างั้นพวกเราในเมืองกรุงนี้มีอะไรบังตาหรือเปล่า <chuckles> ทำให้มองไม่เห็นวิธี
มีความหลงตัว
ที่ ครับ
หลงตัวว่าคนเมืองกรุงนี่คนฉลาด มีปริญญามาก มีการศึกษามาก ก็ใช้สติปัญญาหาเหตุหาผลอะไรต่างๆ ตามที่ได้เรียนรู้มา จนกระทั่งใช้ศาสตร์กี่สิบศาสตร์ที่เรียนมาแล้ว มันก็ไม่แก้ปัญหาได้
ครับ
เมื่อนั้นแหละจึงจะมาหาสิ่งที่เรียกว่าธรรมศาสตร์ แต่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หมายถึงศาสตร์ของธรรมะ ซึ่งเป็นรากฐานของศาสตร์ทั้งปวง พูดได้แน่นอนทีเดียวว่า ผู้ใดที่จะสำเร็จปริญญาเอกมาจากศาสตร์ใดๆก็ตาม ถ้าขาดธรรมะเป็นรากฐานของศาสตร์นั้นแล้ว จะไม่มีชีวิตที่สมบูรณ์ได้เป็นอันขาดเลย มีชีวิตได้แต่เป็นชีวิตที่กระพร่องกระแพร่ง ขาดขาดเกินเกิน ละหกละเหิน โดยไม่รู้ตัว
อยากถามรู้เรื่องของอัตตานี่นะครับโดยมองในทางโลกและตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถองค์ประกอบอื่นๆทำให้เป็นคนเด่นนะครับจนผู้บังคับบัญชานี่เพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชายอมรับแล้วก็ชมเสมอ ในทางธรรมนะครับผู้ที่มองเห็นชมว่ามีความเยือกเย็นเคร่งครัดในการปฏิบัติธรรม ถามว่าทั้งสองอย่างตนเองประสบตัวอัตตาตรงนี้มาตลอด หากตนมีการปฏิบัติข้างตนตลอดไป หากปัญญายังมีไม่เพียงพอถามว่าจะมีวิธีการใดบ้างครับที่จะกั้นไม่ให้ตัวอัตตานี้เกิดขึ้นได้
หมายความว่าเป็นคนเก่งทุกอย่างอะ
ครับ ทั้งทางโลกทางธรรม
อาจจะเก่งทางโลก
<laughs>
แต่ว่าถ้าเก่ง เพราะถ้าเก่งทางธรรมแล้วไม่ต้องถาม
ครับ
ไม่ต้องถามคำถามนี้ เพราะจะรู้วิธีที่จะสกัดกั้นตัวอัตตาเอง
ครับ
ก็ได้การพิจารณาในเรื่องของไตรลักษณ์ในเรื่องของอิทัปปัจจยตา จนผลที่สุดก็จะรู้ว่าไอ้ที่ใครๆเขาชมเขายอมรับเนี่ย ไม่ใช่เกี่ยวกับตัวตนร่างกายนี้ แต่เกี่ยวกับการกระทำที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วเราก็เอาใจของเราเนี่ยออกมาจากตัวให้ไปอยู่กับการกระทำแล้วเราก็จะรู้สึกว่า
ครับ
อ๋อ เรามีแต่การกระทำที่ถูกต้อง ผลที่สุดมันลืมตัว ลืมว่าตัวเรานี่เป็นใครด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นบ้านะ เราลืมว่าจะมายึดมั่นถือมั่นในตัวตน แต่มันจะนึกถึงแต่ว่าจะทำอะไรถึงจะถูกต้อง จะทำอะไรถึงจะเกิดประโยชน์ แล้วเสร็จแล้วอัตตามันก็ลดลงไปเองโดยอัตโนมัติ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ปฏิบัติธรรมให้มากขึ้น
จะจะจะลด
นี่ฮะ อ่าใช่ฮะ
ตัวอัตตาลงไปฮะ
จะเข้าใจเอง
อืม
คือพอปฏิบัติธรรมมากขึ้นก็จะลืมไปว่าตัวเรานี่ที่ได้รับคำชมเชย
อืม
ตัวเราได้รับคำสรรเสริญ ก็จะไปมองเห็นชัดว่า เพราะอ๋อเราทำสิ่งที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์ ทั้งในหน้าที่การงาน ทั้งในส่วนรวม หรือว่าทั้งครอบครัว เราก็เลยเกิดความรู้สึกว่าการกระทำนี่แหละ มันคือสิ่งที่เป็นคุณค่าของชีวิตของมนุษย์ มันไม่ใช่เรื่องของตัวของตน เพราะฉะนั้นอัตตามันก็จะโตขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันเล็กลงเล็กลงตามลำดับ
ครับ
ในขณะที่การ การกระทำมีความสำคัญต่อชีวิตมากขึ้น
ครับ เอ่ออีกข้อหนึ่งนะครับบอกว่าการที่อยู่กับตำแหน่งหน้าที่ที่ต้องใช้ทั้งพระเดชพระคุณพร้อมกันไปในการปฏิบัติงานบางครั้งประสบปัญหาระหว่างการใช้พิจารณาโทษกับผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะมีถึงคำสั่งให้ออกจากราชการและได้พิจารณาไตร่ตรองรอบคอบจากที่ดำเนินการตามขั้นตอนพิจารณาการลงโทษแล้วแต่จำเป็นก็ต้องดำเนินการขณะนั้นถามว่าบอกว่าจิตวิตกกังวลว่าครอบครัวของผู้ใต้บังคับบัญชาจะขาดคนดูแลครุ่นคิดนอนไม่หลับ ท่านอาจารย์มีวิธีการใดบ้างไหมครับที่ทำให้จิตของผู้ถามนี่เป็นปกติขึ้นมานะครับ
คือถ้าหากว่า เรารู้กฎอิทัปปัจจยตานะคะ
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติกฎอิทัปปัจจยตาอยู่เสมอในชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะรู้จะมองเห็นอิทัปปัจจยตาทั้งของเราและของเขา
ครับ
ไอ้ของเขาที่เขาทำอย่างนั้นแล้วก็ทำให้ต้องมีการถูกลงโทษลงทัณฑ์จนกระทั่งถึงก็จะต้องไล่ออกก็เพราะการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ทีนี้เราในฐานะผู้บังคับบัญชาถ้าหากว่าเราไม่ทำเราทำหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาถูกต้องหรือเปล่า
อืม
เราก็ต้องหันมาย้อนถามตัวเอง ถ้าเราไม่ทำเพราะเอาความสงสารเป็นที่ตั้งอย่างเดียว และการกระทำของบุคคลผู้นั้นเนี่ย จะทำให้เกิดการเดือดร้อนเกิดความไม่สงบเกิดความแตกแยกเกิดความเสียหายในการงาน ที่เกี่ยวข้องอยู่หรือเปล่า ถ้าสมมติการกระทำของเขาเป็นความเสียหายอย่างนั้นซึ่งก็คงจะเป็นน่ะถึงได้มีการลงโทษอย่างนั้นและเราก็ไม่ทำหน้าที่ของเราเราก็ทำหน้าที่ไม่ถูกต้องอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะสงสาร มันก็ต้องกระทำตามหน้าที่แต่ในการกระทำนั้นอย่าให้มีจิตที่มีความพยาบาทอาฆาต ให้ทำด้วยความเมตตากรุณาอย่างเช่นเป็นต้นว่า เราอาจจะมองดูซิว่าคนคนนี้มีส่วนดีอะไรบ้างมีความสามารถความถนัดในส่วนตัวอะไรบ้างแล้วเราก็แนะนำบอกกล่าวเขาในสิ่งที่เป็นความบกพร่อง แล้วเสร็จแล้วก็แนะนำที่จะหาดูว่าในความสามารถความถนัดที่เขามีเขาอาจจะเป็นประโยชน์กับวงงานอย่างอื่นที่เขาจะทำได้ถนัดกว่าแล้วเราก็ให้การสนับสนุนในอย่างนั้นอย่างนี้ก็เรียกว่าเราทำด้วยความเมตตากรุณาแล้วก็เป็นการช่วยเหลือเขาด้วยเป็นการให้โอกาสเขาด้วยที่เขาจะได้ทำงานที่ถูกต้อง แล้วอย่างนี้การที่จะลงโทษลงทัณฑ์ก็คงจะไม่ก่อให้เกิดความอาฆาตบาดหมางกันแล้วก็ครอบครัวของเขาก็ยังจะมีหนทางที่จะมีรายได้จากผู้เป็นหัวหน้าของครอบครัวต่อไป
ครับถ้าเจ้า
ข้อสำคัญจงอย่าพยาบาทอาฆาต
ได้เจ้านายอย่างนี้ก็ดีครับ
ในขณะที่ทำ ถ้าหากว่ามีคุณธรรม
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเจ้านายมีคุณธรรมก็จะมองดูการทำงานของลูกน้องอย่างทั่วถึงไม่ได้มองถึงแต่การทำงานอย่างเดียวจะมองถึงลักษณะนิสัยใจคออะไรที่ควรจะช่วยแก้ไขตักเตือนแนะนำนี่เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นหัวหน้างานคนหัวคนที่เป็นหัวหน้างานจะมาเอาแต่งานอย่างเดียวแล้วไม่เอาคนคือไม่เอาลูกน้องในที่ทำงานเพื่อจะช่วยดูแลของดูแลเขาให้เขาได้รับความรู้ความคิดที่ถูกต้องให้มีความสุขมีสวัสดิการตามสมควรก็ผิดหน้าที่
ครับ
เพราะฉะนั้นความที่มีคุณธรรมของผู้เป็นหัวหน้างานจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก
ขอบคุณ
ท่านผู้ชมครับท่านรู้จักชีวิตของท่านดีหรือยังครับ ชีวิตของเราเนี่ยครับเรามักจะพูดกันหลายอย่างว่าชีวิตเราถ้าปล่อยไปตามบุญตามกรรมมันก็มักจะมีความทุกข์แต่ถ้าว่าท่านต้องการรู้จักชีวิตของท่านดีมีหนังสือเรื่องชีวิตที่ต้องรู้จักของท่านพุทธทาสภิกขุซึ่งคุณผลิน รุ่งรัตน์จะมาแนะนำให้เรารู้จักกันในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการแนะนำหนังสือธรรมะดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นหนังสือของท่านอาจารย์พุทธทาส แล้วก็เป็นหนังสือที่อยู่ในชุดที่เกี่ยวกับชีวิตนะคะ แล้วก็เล่มแรกที่อยากจะแนะนำให้ชื่อว่าชีวิตที่ต้องรู้จักนะคะ ในเล่มนี้ใครๆที่เคยอ่านงานของอาจารย์พุทธทาสคงจะทราบนะคะว่าท่านก็จะ แนะนำหรือว่าเล่าเรื่องหรือกล่าวถึงคำนิยามในลักษณะนั้นก่อน เล่มนี้ก็เช่นกันนะคะ ท่านอยากให้คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ ได้ทราบว่าคำว่าชีวิตโดยทั่วไปนั้นหมายความว่าอย่างไร และชีวิตในทางธรรมนั้นหมายความว่าอย่างไร เราอาจจะนึกถึงเรื่องของเซลล์ซึ่งเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะแต่ว่าท่านได้ชี้เลยค่ะว่าชีวิตนั้นมันไม่ได้มีแต่กายอย่างเดียว แต่เป็นใจด้วยนะคะ เป็นภาวะที่ดำเนินไปอยู่กำลังเป็นไปอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของกายเนี่ยก็จะต้องทำให้สามารถดำรงอยู่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดำรงอยู่แต่กาย แต่ว่าจิตใจไม่รู้เรื่องเลยคล้ายๆคนบ้านะคะ ไม่มีสติอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะมีชีวิตอยู่ ท่านก็เลยชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตในทางพุทธศาสนานั้นหมายความว่าอย่างไรนะคะ ต้องรู้จักคือรู้จักอะไรนะคะ และข้อธรรมะที่ท่าน นำมาแนะนำไว้ในหนังสือเล่มนี้ก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะคะ ซึ่งท่านได้ชี้อย่างชนิดที่เรียกว่าเป็นข้อความธรรมดาที่เรารู้กันเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ใช้เป็นภาษาบาลีให้ยากอะไรนะคะ เพื่อที่จะบอกว่า ชีวิตของเรานั้นเนี่ยเราต้องเห็นเราต้องเราต้องสัมผัสอย่างไรบ้างนะคะ ท่านยกตัวอย่างครั้งแรกยกด้วยเรื่องของการมองเห็นนะคะ ว่าเมื่อเมื่อเรามีชีวิตเนี่ยเราเห็นเมื่อเห็นแล้วเกิดอะไรขึ้น เราก็อาจจะนึกว่าเห็นแล้วก็ชอบซิไม่ชอบซิก็จบแค่นั้น แต่ท่านจะอธิบายโดยละเอียดนะคะว่าตามหลักของปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ท่านก็จะชี้เลยว่า พอมองเห็นแล้วเนี่ย ตานะคะมองเห็นรูปตาพอตาเห็นรูปแล้วทำให้เกิดเป็น สัมผัสเป็นผัสสะนะคะ แล้วก็เป็นการรู้รู้สึกเป็นเวทนา เมื่อเป็นเวทนาแล้วเนี่ยก็เกิดความอยากเกิดความอยากเกิดความไม่อยากขึ้นมา แล้วในที่สุดก็เกิดเป็นอุปทานเกิดเป็นตัวตนขึ้นมา สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่แต่ตาอย่างเดียวนะคะ ยังมีหูจมูกสัมผัสทางจิตอะไรต่างๆอีกเยอะแยะนึกคิดเอาเองก็มีนะคะ จะทำอย่างไรกับชีวิตอย่างนั้น จะปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นพออยากได้ก็ไปเลยนะคะ เป็นไปเลยอย่างนั้นหรือนะท่านก็แนะนำว่าปล่อยไม่ได้ต้องคุม และในขณะเดียวกัน ในขณะที่ต้องคุมนั้นจะต้องเอาอะไรมาคุมนะคะ ก็เป็นเรื่องของธรรมะ ในชุดของชีวิตที่ต้องรู้จักนี้ไม่ได้มีแต่เล่มนี้เพียงเล่มเดียวนะคะ ท่านยังมีมุมอื่นๆอีกหลายเล่มด้วยกัน แต่ว่าเล่มแรกทำความรู้จักกับเรื่องของชีวิตที่ต้องรู้จักก่อนนะคะ ก็คงจะพอเข้าใจกัน สำหรับชีวิตที่ต้องรู้จักคงเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
หนังสือเรื่องชีวิตที่ต้องรู้จักของท่านพุทธทาสภิกขุคุณไพลินลุงรัตน์แนะนำให้เราได้รู้จักกันในวันนี้นะครับสำนักพิมพ์สุขภาพใจเป็นผู้จัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้ขึ้นราคาเล่มละ ยี่สิบบาท ก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับรายการนี้ไม่มีแจกนะครับ ท่านผู้ชมครับรายการธรรมะสนทนาดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ท่านที่มีความประสงค์จะเขียนจดหมายมาคุยในรายการธรรมะสนทนาส่งจดหมายของท่านมาได้ที่รายการของเราที่ตู้ปนยี่สิบสี่ ขีดหนึ่งหนึ่งสองสอง ปทรามคำแหง กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ลอย dhamma mataลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มันหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยง ปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี